ใกล้เคียงนี่ก็โอเคนะพี่
อืม อ่ะฟังช่างใหญ่ก็พูดก่อน <laughs> อ้าวสวัสดีนะครับผม มาอีกแล้วนี่โปรเจกต์นะครับที่บอกนะครับนี่สองวงประกบ เนี่ย มันจะออกมาลักษณะนี้นะครับนี่ อ่านะครับ ความแข็งแรงก็จะคูณสองนะครับ แล้วก็ใบ ใบก็อย่างที่บอกเลยครับ ใบใหญ่เลย เออพอดีแล้ว อย่างเงี้ย
ใช้ยันลูกลูกบวช
<laughs> นี่ทำไม่มีลูกให้บวชเลย <laughs> แล้วก็สามเหลี่ยมนี่นะครับเนี่ยจะใส่ สองด้านเลยนะครับ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ โอ้ใช่ไปเถอะยันลูกบวช
ยันลูกบวช
เนี่ยนี่นะครับ แหม่ รู้จะหักไปไหนแล้ว ขนาดเนี้ย แหม่มันดูแบบ
อลังอลังการงานสร้าง
โอ้โหหนักด้วย <laughs> แค่นี้ยังหนักอึกเลยนะครับเนี่ยโอ้โหพอได้แล้ว นี่
แต่ว่าพี่ว่ามันดีกว่าล้อเหล็กที่เขาใช้กันไอ้นี่แน่นอน
อ่า อ่า
ลมยันเอวยังไปอ่ะ
อ่าคนใช่ไหม
เออ
อ่า
ใช้ได้พี่ว่าสวยอยู่นะ
อ่าโอเคได้อยู่เดี๋ยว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 รอชมอีกตอนขึ้นใบดีกว่า ดูซิว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ แต่ผมจะใส่ประมาณยี่สิบใบนะครับ ถามว่าทำไมต้องใส่เยอะนะครับก็ กันสะเทือนด้วยแล้วก็ ไม่ต้องกลัวห่อดินนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่กำคู่นะครับอ่าไอ้นี่มันไอ้นี่เป็นกำเดียวแต่สองวงประกบนะครับประมาณนั้นนะครับ เนี่ยจะออกมาลักษณะเนี้ยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวทำทำท่าก่อน นี่ โอ้นี่นะ วงกระดูกแบบนี้นะครับนี่พอดีเลยสองนิ้วนะครับ
ความแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ เนี่ยแจ๋วเลย ก็จะใหญ่กว่าของช่างหนูหน่อยนะครับเพราะว่าใบอันนี้ผมพัฒนามาเป็น กว้างหกนะครับ กว้างหกแล้วก็ใบหนาเก้ามิลนะครับ นี่ หนาแน่ของจริงเลยครับอันนี้นะครับนี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนใช้งานจริงให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวไปใส่ แอล วัน นะครับคันนี้นะครับ แอล วัน ยี่สิบ กี่แรงนะของเขาอ่ะ ยี่สิบหกหรือยี่ประมาณนี้นะครับ ก็ เขาบอกว่าแต่ของเขาบอกว่าล้อเหล็กเดิมเนี่ยเวลาปั่นนาเนี่ยเวลาเจอน้ำไม่มีหรือว่าน้ำที่น้ำมันท่วมแล้วแล้วน้ำลดแล้วไปปั่นอย่างเงี้ย มันจะลอกดินนะครับล้อพวกนั้นนะครับเขาเรียกว่ามันจะห่อดินห่อล้อนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะลองไอ้นี้เนี่ยไปลองดูนะครับดูซิมันจะเป็นไหมนะครับ ถ้าเกิดเดินดี มีงานต่อแน่ดูแล้ว
ตอนนี้ก็ยังทำไม่ทันเลย
<laughs> ตอนนี้ยังทำไม่ทันเลยนะครับโอ้โหขนาดออกวันละคู่สองคู่นี่ก็ยังส่งเขาไม่ทันเลยนะครับตอนนี้นะครับ
แต่ได้ทุกวัน
น่าจะได้ทุกวันแน่นอนนะครับ ช่วงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นใบอีกทีนึงนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาติดใบนะครับโอ้โห อืม <laughs> เอ๊ะ อะไร
ตกใจ
อะไรเที่ยวทั้งทั้งวันมึงตกใจ โอ้โห โอ้ แบบมันดูแบบ แหม มันดูโหดอะพูดง่ายๆนะล้ออะโอ้โห ใบก็สุดยอดและความหนานะครับนี่ เหยียบถึงเล็บหลุดอะไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ย โอ้ แจ๋วเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนเสร็จนะครับ ดูที่ว่ามันจะหนักขนาดไหน นั่นนะมันมันถึงจะเหมาะกับล้อรถไถนะประมาณเนี้ยนะครับ แหมบางทีมันยกเบาเกินไปมันก็ดูยังไงอยู่นะครับ อืม แหม แจ๋วเลยนะครับ คนดีๆเขาไม่ทำกันนะพี่ <laughs> โอ้โห มันต้องลองนะครับของเนี่ยของอะไรมันต้องลองนะครับ บางบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเราคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับเออ
แต่ที่รู้มีคนจองแล้ว
จองแล้วเจ้าของเที่ยวเป็นสิบรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ดูฮะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนใช้งานจริงให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยววิ่งให้ปลิวไปเลยนะครับอืม สเต็ปยี่สิบใบนะครับ ผมมองมองดูก็ก็ถือว่าห่างพอได้กันนะไม่น้อยเนาะ ไม่ใช่ว่ามันจะจะจะถี่มากนะ โอ้เป็นเป็นคืบเลยเนี่ย เออเนี่ยพอกันนะไก่โก้งเราเนี่ยพอกัน ระยะนะครับ เนี่ยอัดอัดไปเต็มที่นะพี่ไม่ต้องขยักขย่อน <laughs> เดินยาวเลยเนี่ย
ใช้ยาลูกบวชอะ
เออ
ที่แรกเจ้าของคิดจะซื้อรถใหม่เลยเห็น
อ่า ไม่ล้อ
เห็นล้อที่ให้ช่างหนูไปอะเปลี่ยนใจรถใหม่ไปซื้อแล้วสั่งทำเลย
อ่า อ่างานเข้าอีกของของก็จะขายได้สักหน่อยเถอะขายไม่ได้แค่ <laughs> ตอนแรกจะไปเอาไอ้รถปั่นสี่สิบจะเอาใหม่เลยใช่ไหม
เอาใหม่
อ่าอีกคราวนี้เห็นล้อแล้วไม่อยากได้แล้วรอ แอล วัน เหมือนเดิมแล้ว
เออแอร์วันเปลี่ยนล้อใหม่จบ
จบเลยเผาเดียวด้วยรอ แอล วัน เขาอะ แหมแต่จะลุยมันนะครับไปไปรถเผาเดียว <laughs> เอาโอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ ดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปดูคลิปตอนใช้งานจริงๆเลยนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็จะฟังจากปากเจ้าของก็เลยว่า มันเบามันหนักหรือว่ามันยังไงก็ แน่นอนเลยเจ้าของไม่โกหกแน่นะครับอ่ะ เดี๋ยวดีก็ว่าดีเนาะแต่ว่าไม่ดีเขาก็ว่าไม่ดีแหละ นั่นเป็นงาน โอ้โห ถ้าเกิด เสียซ่าลงช้างนะครับถ้าดูอยู่นะ ติดต่อมาด้วยอยากให้ลองอยากให้ลอง
นาคนทำอย่างโลมแล้วเราไปปั่นให้ด้วย
<laughs> อ่าแล้วปั่นได้ด้วยเออ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผม อ้าวนะครับใส่ใบเรียบร้อยนะครับนี่ โอ้โห ยังไง แม่ไม่มีโบก <laughs> แจ๋วเลยนะครับ ก็วันนี้คงจะเนาะน่าจะเสร็จ ทำไมมัวคุยนะ <laughs> โอ้ ก็น้ำหนักก็พอได้แล้วพี่เนาะก็ยังถือว่าสองคนยังยกสบายอยู่นะครับ
คนเดียวสบาย
คนเดียวก็เอาได้นะครับอ่า นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เสียซ่าเข้าไปลองนะครับ อันนี้ โทรให้มาดูงานแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่แล้วไม่ค้ำมังโคนนี่เขาก็จะร้องไห้ได้เลยนะครับ ร้องลมๆแบบว่าที่เขาไปกันไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันจะมีหรือเปล่านะ เขาน่าจะทำกันหมดแล้วแหละนะช่วงเนี้ยนะครับ แต่เขาได้มีงานปั่นตลอดเรื่อยๆนะครับอ่าอันนั้นเขามืออาชีพนะครับ ใครมาทำอะไรอยู่เนี่ย เสียสันแน่เลยในเมื่อวานเนี่ยโอ้โห เออ
ไหวไม่ไหว
<laughs> ฮะก็ฝึกเยอะใช่ไหมเนี่ย
นานนานที่มือแบบเนี้ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย เชื่อมมาที่เราได้ไปสารตายแล้วแหม
ต้องต้องฝึกอีก
ต้องไม้อันข้อมือ
เดี๋ยวนี้ทำอะไรช่างรับไม่ได้
<laughs> เอา อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาทำก่อนเดี๋ยวไปแล้ว อ่ะนะครับ <coughs> นี่รอยเชื่อมนี่นะครับ อันนี้อัดแบบแน่นหนานะครับ รับประกัน นะครับ อ่ะพี่น้อย รับประกันมันหลุดแน่นอน
รับประกันยันลูกบวช
อ่ายันหลุดบวชเนี่ยนะสั่งรับประกันนะครับ อันนี้คือเน้นแน่นหนาซึมลึกนะครับ นี่
แข็งไส้ไก่ไส้งัวไส้ควายแทงหมดเลย
เอ่อแทงแทงทุกรอยอ่ะ <laughs> ถ้าทำไม่ดีจะแทงคนซื้อไปเลยไง <laughs> โอ้อ่านะครับ ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมฝากติดตามด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปลองเทสงานจริงให้ดูนะเอาแบบว่าเอาคนที่โหดที่สุดที่ผมพอจะหาได้นะแต่ระดับเสียซ่านี่ก็ไม่มีใครเกินแล้วนะครับ อ่า step ของเขานี่ คือไม่มีคำว่าไม่ได้ <laughs> แม่ชอบไปคำนี้เลย ใครลุยไม่ได้แต่เขาลุยได้นะครับขนาดรถแท็กรุ่นนั้นนะครับแต่ใครดูคลิปของอ่าเกษตรมุกออนนะครับที่เขาไปปั่นนาโหลมวันนั้นที่เขาบอกว่า รถแท็กมาปั่นในรอยเดียวยังหนีอ่ะความโหลมอ่ะนะครับแต่รถ ไอ้คูโบต้าเนี่ยไปได้อ่าสามสี่สามหกเราเนี่ยนะครับเออมันก็แปลกเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จะจบไว้นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อเบอร์ล้อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ อ่า หรือจะทักเฟซ อ่า ทักเพจมาก็ได้นะครับ สมคิดนาดอนนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ